รอสัญญาณเน็ต สวัสดีเจ้า สวัสดีทุกๆคนเนอะเจ้า วันนี้ศิริการพามา พามาไลฟ์สด นอกสถานที่นะคะ วันนี้พามานอกสถานที่เนาะ ใคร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  ที่อยากมาเที่ยวเชียงรายนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับนะ นี่ก็คือวัดห้วยปลากั้งนะคะเพื่อนๆค่ะ ใครเอ่ยสวัสดีนะคะ เพื่อนหนึ่งคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวศิริการจะพาเดินขึ้นไปข้างบนนะคะเนาะ เดี๋ยวศิริการจะพาเดินขึ้นไปนะคะเดินขึ้นไปข้างบนนะ ดูนะคะ ดูความสวยงามนะคะ ก็ไม่ได้เอากล้องมานะคะเนาะไม่มีกล้องถ่ายก็ใช้มือถือนี่แหละค่ะถ่ายเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่มากๆเลยนะคะเนาะ ก็ ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนหนึ่งคนเนาะเอาละค่ะเขาเริ่มเปิดไฟแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะเนาะเขาเริ่มเปิดไฟแล้วจ้านะคะ ดูค่ะดูดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศตอนเย็นค่ะเนาะมากลางวันไม่ได้ค่ะเพื่อนๆมันร้อนนะคะ ตอนนี้แบบ หน้าร้อนเนาะมาเที่ยวกลางวันก็คงไม่ไหวนะคะ อันนี้ก็คือเลิกงานแล้วก็มานะคะ เลิกงานแล้วก็มาเนาะ เป็นไงคะเพื่อนๆเป็นไงเอ่ยนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสิการจะพาขึ้นไปข้างบนนะคะ ดูสิคะ ดูทางขึ้นนะคะ นับบันไดไปด้วยเนาะนับบันไดไปด้วยนะ ว่ามีกี่ขั้นนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณเพื่อนอีกหนึ่งคนค่ะนะคะ ที่แวะเข้ามาเนาะนี่ค่ะมังกรตัวใหญ่มากค่ะ แล้วมากับเด็กนะคะ นั่นค่ะเด็กๆนะคะ เด็กๆเนาะ นะคะ มากับลูกสาวนะคะ แล้วก็มากับเพื่อนอีกคนนึงค่ะ เพื่อนก็เพื่อนขับรถมาเนาะ นะคะ ไปเย็นจังน้องกันดา ค่ะพี่สายชนนะคะ ก็คือแบบเลิกงานแล้วก็มานะคะ วันนี้ค่ะ นี่ค่ะ น้องเอิงน้องเอิงทักทายเพื่อนๆหน่อยสิน้องเอิง ทักทายเพื่อนๆหน่อยนะคะนะคะ นี่คือลูกสาวนะคะ เนาะแล้วก็ เดี๋ยวให้ดูนะคะเพื่อนๆคะนะคะ นู่นค่ะวัดห้วยปลากั้งนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่คะยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับจ้า สิริการพามา เที่ยวนะคะ วันนี้เนาะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สิริการพามาเที่ยวนะคะ ดูดูค่ะ ดูดู นะคะ ดูบรรยากาศความสวยงามนะคะ ตอนเย็นๆนะคะเนาะ ก็เลิกงานแล้วก็มานะคะ วันนี้นะ เดี๋ยวไม่ต้องดูหน้าคนดีกว่าเนาะ เราดูภาพวิวทิวทัศน์ดีกว่านะคะเนาะ เนาะ ไป นี่ค่ะ วัดห้วยปลากั้งนะคะ ไปค่ะ ไปไปไปเดินขึ้นไปดูข้างบน ขึ้นได้ไหมโฟก กลางคืนเขาให้ขึ้นอยู่หรอ ขึ้นบนเนี้ย ขึ้นได้ใช่ไหม ขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวสิริการจะพาขึ้นไปอยู่ข้างบน แล้วก็ถ่ายลงมาดูที่วิวข้างล่างเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ ก็วันนี้ก็มาแบบ ดีครับ เบื่อแล้ว เบื่ออะไรคะ พี่สายชนเบื่ออะไรคะ พี่สายชนเบื่ออะไรคะ เบื่ออะไรคะ เบื่อหน้าคนใช่ไหมคะ โอเคนะคะเนาะ เบื่อหน้าคนแล้วสิริการก็จะพาไปดูวิวนะคะเนาะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูสิ คือแบบเขาทำได้อลังการงานสร้างมากเลยเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วจะถ่ายลงมาให้ดูวิวนะคะ สวัสดีนะคะ อีก เพื่อนสามคนนะคะ ตอนนี้มีคนแอบอยู่เนาะ มีคนแอบนะคะ สิริการกำลังจะพาขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ นี่มังกรตัวใหญ่ๆค่ะนี่ มังกรตัวใหญ่มากๆ ตอนนี้ก็ลืมเอาอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ลืมเอาขากล้องมานะคะเพื่อนๆ ลืมค่ะ ก็ตอนวันนี้ก็คิดว่าจะไม่ไลฟ์นะ วันนี้ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ไลฟ์นะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวข้างหลังนะคะ นี่ค่ะดู ดูนะคะ ความสวยงามนะคะ ตอนนี้เหนื่อยแล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มเหนื่อยนะคะ หายใจ หายใจหอบแล้วค่ะเพื่อนๆ ขึ้นบันไดค่ะ ดูดูดู ดูขึ้นบันไดมานะคะนู่นน่ะ ดูคนตัวเล็กนิดเดียวนะคะ ก็พูด ไม่พูดดีกว่าเนาะ เหนื่อยค่ะ ดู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 เอาแล้วกันนะคะ เหนื่อยค่ะเพื่อนๆ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย สวัสดีเพื่อนๆทั้งสามคนที่แวะเข้ามาตอนนี้นะคะ ซื้อกิมบอล ค่ะ เอาแล้วค่ะ โห ลมเย็นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆบนนี้นะคะ โอ้ยแต่เหนื่อย เหนื่อยมากค่ะ เหนื่อย เหนื่อยนะคะ ดูเขาหน่อย นี่ค่ะเพื่อนๆสวยงาม ความสวยงามบรรยากาศ น้องเอิงทักทายหน่อย น้องเอิงทักทายเพื่อนๆ ทักทายพี่ป้านาอาหน่อย น้องเอิง ทักทายเออ <laughs> นะคะ โอ้ย เหนื่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดินขึ้นบันไดมานะคะกว่าจะถึง นี่ค่ะ เป็นไงคะ บรรยากาศข้างบนนะคะตอนนี้ ตอนนี้เหนื่อย เหนื่อยนะคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆคะสวยงามมากๆเลยเนาะ ก็ภาพอาจจะไม่ชัดหรือยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มีเสียงลมไหมคะมีเสียงลมมั้ง <laughs> พี่สายชนบอกว่าหายใจแรงมากนะคะสิริการเหนื่อยนะคะพี่สายชน ตอนนี้สิริการเหนื่อยมากค่ะ ถ้าแบบนอกไปนี่ก็ไม่ต้องไม่ต้องว่าอะไรนะคะเนาะ ถ้าเงียบไปนี่คือสิริการนอกนะคะ ลมแรงไหมคะพี่สายชนลมแรงไหมเอ่ย นี่ค่ะ ดูความสวยงามของวัดห้วยปลากั้งนะคะเพื่อนๆค่ะดูความสวยงามนะคะ เมื่อกี้สิริการก็ลืมแชร์ลง เฟซบุ๊ก เนาะ พี่สายชนแชร์ใน เฟซบุ๊ก ให้สิริการหน่อยนะคะ เนาะเพื่อนๆจะได้ดูความสวยงามนะคะ นู่นค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ ดูพระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเนาะ ลมเย็นดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆลมเย็นค่ะ สตรีมหยาดไหม <laughs> สวัสดีค่ะลุงเหิมค่ะสวัสดีนะคะลุงเหิมป้าเทาเนาะค่ะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะนะคะเนาะอันนี้สิริการอยู่ อยู่ตรงนี้นะคะที่เป็น ฐานของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ นี่ค่ะเจ้าแม่กวนอิม สิริการจะถ่ายให้ดูนะคะ คือแบบองค์ใหญ่มากๆค่ะองค์ใหญ่มากๆเลยนะคะลุงเหิมเห็นไหมคะ อันนี้สิริการเดินมาข้างๆนะคะเดินมาข้างๆเนาะ ไม่ใกล้จ้าป้าล่าจ้า น้องมากับ น้องโฟกค่ะมากับน้องโฟกนะคะเนาะ มากับน้องโฟกค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยดูท้องฟ้าสวยมากๆเลยจ้าเพื่อนๆ แล้วก็ลมเย็นด้วยนะคะลมเย็นมากๆนะคะตอนนี้ ก็ทุกคนอาจจะเวียนหัวนะ เวียนหัวกันหรือเปล่าคะ ไปมาไปมาเนาะ เวียนหัวกันหรือเปล่าเอ่ย น้องเอิงถ่ายคลิปให้แม่ด้วยเด้อ ถ่ายถ่ายคลิปเนี่ยตอนเดินตอนอย่างเนี้ยเดี๋ยวแม่จะลง ลงคลิปอีกทีนึง นี่นะคะเพื่อนๆนะคะ เลิฟเลิฟสองจ้าพี่การขอบคุณมากๆจ้าแม่น้องกัปตันนะคะแม่น้องกัปตันวันนี้พี่การพามาเที่ยววัดห้วยปลากั้งตอนเย็นๆนะคะเนี่ยเป็นไงคะบรรยากาศวิวสวยไหมคะสวยไหม ฮะ นี่นะคะดูนะคะดูดูดูนะคะ พี่สายชนเป็นใครพี่สายชนเป็นเพื่อนใน YouTube ค่ะป้าล่าขานะคะเนาะ เป็นเพื่อนกันนะคะก็ช่วยๆกันดันๆกันนะคะ ช่วยกันทำ YouTube นะคะ ดูเห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมเห็นบนท้องฟ้าไหม วันนี้ขึ้นนอกสถานที่เหรอคะใช่ค่ะน้องแม่น้องกัปตันนะคะวันนี้พี่การพามาพามาดูบรรยากาศก็พอดีเพื่อนชวนมาเที่ยวนะคะเพื่อนชวนมาเที่ยวพี่การก็เลยพาพามาดูบรรยากาศค่ะดูสิสวยไหมสวยมากๆเลยนะเนาะแม่น้องกัปตันสวยไหมคะ แบบท้องฟ้าเขากำลังจะแบบว่ากำลังจะค่ำเนาะ สวัสดีครับไซส์หยุดนะคะแม่น้องกัปตันบอกสวยสวยสวยนะคะเนาะ สวยค่ะสวยมากๆถ่ายรูปนะคะไม่ได้ถ่ายรูปเลยเนาะ น้องเอิงถ่ายรูปให้แม่ด้วยนะ อย่าลืมถ่ายรูปให้แม่ด้วยนะคะ ทางนี้มืดแล้วค่ะใช่ไหมมืดแล้วใช่ไหม ก็ใกล้จะมืดแล้วนะคะใกล้จะมืดแล้วแต่เขาเปิดไฟนะคะ เขาเปิดไฟไว้เนาะ ก็ยังเปิดให้เปิดให้แบบว่าคนขึ้นมาดูวิวความสวยงามนะคะแต่วันนี้พี่การจะไม่พาขึ้นไปข้างบนแล้วนะ อ๋อวัดห้วยปลากั้งค่ะคุณเป้สวัสดีค่ะคุณเป้ค่ะสวัสดีนะคะ วัดห้วยปลากั้งค่ะศิริการพามาดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะเนี่ย ก็คือ จะให้ดูวิวนะคะ นี่นะคะนี่นะคะ นี่นะคะ สวยไหมสวยไหม นะคะพี่ พี่ปอยจ้าพี่ปอยบอกว่าสวยจ้านะคะพี่ปอยคะ อ๋อวัดห้วยปลากั้งสวยๆนะคะได้ยินเสียงพระตีนาฬิตีนาฬิกา <laughs> พระ พระเคาะระฆังไหมคะเพื่อนๆนะคะตอนนี้ก็ หนึ่งทุ่มแปดนาทีนะคะตอนนี้นะคะ ได้ยินไหมเอ่ย สวยงามมากๆเลยนะเนาะ ได้ครับปลาล่านะคะเนาะ พี่สายชนบอกนะคะ สวัสดีค่ะศรีสะเกษนะคะจากแม่น้องกัปตันนะคะวันนี้พี่การก็จะมาไม่นานนะจะมาไม่นานนะคะเนาะ มาไม่นานค่ะ ก็มาสักพักหนึ่งเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆจะคิดถึงเนาะ เดี๋ยวนะคะอยากเห็นหน้าสิริการไหมคะเพื่อนๆเจ๊เอนะคะเจ๊เอเจ๊เอ <laughs> ก็มาแบบสวัสดีครับคุณแม่น้องกัปตันนะคะเนาะจากคุณเป้นะคะ แล้วก็นะคะ นี่นี่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่การ สวัสดีจ้าแม่ สวัสดีนะคะ คุณปานะคุณปา พี่การก็อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้มานอกสถานที่นะคะ คุณปาก็บอกสวัสดีทุกๆท่านรอบวงค่ะนะคะเนาะ ก็อันนี้เพิ่งแค่จุดแรกนะคะ เพิ่งจะเป็นแค่จุดแรกที่มาถึงเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ เดี๋ยวจะให้ดูความสวยงามอีก สวัสดีครับคุณป้านะคะ จากคุณเป้ ก็ทุกๆคนก็ทักทาย ทักทายกันเองเลยนะคะ <laughs> ศิริการอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ก็ต้องขออภัยนะ เดี๋ยวจะพาดูชมดูวิวทิวทัศน์เนาะ อาจจะไม่อ่านคอมเมนต์นะคะ อันนี้คือ ศรีสะเกษสวัสดีค่ะนะคะ จากคุณปาเดนมาร์กนะคะเนาะ แม่บ้านอินเตอร์ค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวการจะพามาดูมุมนี้มั่งนะคะ พามาพามาดูมุมนี้มั่งเนาะ ดูความสวยงามค่ะ การก็ วิวสวยจังค่ะ สวยมากๆค่ะ น้องปาค่ะ สวยมากๆนะคะ เป็นอะไรนะ วัดห้วยปลากั้งค่ะ น้องปาเคยได้ยินไหม เคยได้ยินชื่อไหมคะ วัดห้วยปลากั้งนะคะ จังหวัดเชียงรายนะคะเนาะ ของอาจารย์พบโชคนะคะ อินเทอร์เน็ตหมุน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 ไหมคะเพื่อนๆ ใครหมุนมั่งเอ่ย นี่ค่ะ นี่นะคะ ดูภาพบรรยากาศ สวัสดีค่ะคุณป้านะคะ สิการก็พามาเที่ยวแบบสดๆเลยนะคะเนาะ ไม่ไม่ต้องดูคลิปดูอะไรเลยนะคะ อยากจะถ่ายรูปตรงนี้จังเลยนะคะ เดี๋ยวเรียกลูกสาวมาถ่ายให้ เดี๋ยวเรียกลูกสาวมาถ่ายคลิปตรงนี้ให้เนาะ เอาไว้แบบว่า เอาไว้ไปลงคลิปด้วยนะคะ นีลาวดีสวัสดีค่ะจากคุณปานะคะ แล้วก็ แล้วก็แม่น้องกัปตันก็บอกสวัสดีค่ะคุณป้านะคะเนาะ หมุนหมุนจ้านิดหน่อยใช่ไหมหมุนนิดหน่อยใช่ไหม แต่ของพี่การไม่หมุนนะตอนเนี้ยนะคะ สวยไหมคะ สวยไหมสวยไหม นี่ค่ะคืออะไรนะเขาเรียกอะไรนะ พี่การก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร <laughs> พี่การก็เรียกไม่ถูก เขาติดไฟสวย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กลางวันก็สวยค่ะคุณเป้ กลางวันก็สวยนะคะ กลางวันก็สวยที่ไม่ติดไฟก็สวยนะจ๊ะ เวลาเขาไม่เปิดไฟก็สวยนะจ๊ะ เดี๋ยวนะสิริการจะให้ดู จะให้ดูเจ้าแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็จะให้ดูอะไรนะ นี่แสงไฟจ้ามากนะคะเพื่อนๆ เนาะแสงไฟจ้า นี่คือ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดู ดูเจ้าแม่กวนอิมเนาะ เดี๋ยวสิการจะกลับกล้องนะคะ กลับกล้องให้ดูนะคะ นี่ค่ะคือเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่มากๆนะคะ เจ้าองค์ใหญ่มากๆ สวัสดีค่ะพี่อนันต์ค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่อนันต์ที่แวะมานะคะ การก็วันนี้การพามาเที่ยวนะคะ พามาดูบรรยากาศสวยงาม วัดห้วยปลากั้งค่ะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมองค์ใหญ่องค์ใหญ่มากๆ สวยๆมากๆๆขอบคุณค่ะคุณจรัญนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆ ก็คือกำลังอะไรนะเขาเรียกว่าเวลาพลบค่ำเนาะ เป็นเวลาพลบค่ำนะคะ ก็ ค่ะ สวยมากๆค่ะนะคะ นู่นค่ะมังกรนะคะ เดี๋ยวพี่การจะถ่ายให้ดูนะ จะถ่ายให้ดูเป็นแบบทั้งตัวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คือแบบมังกรยาวลงไปถึงข้างล่างเลยนะคะเพื่อนๆนู่นเลยค่ะ ยาวลงไปนะคะ บันไดนี่เขาก็จะเป็นสองพักนะคะ บันไดเป็นสองพักเนาะ เดี๋ยว ศิริการจะเรียกลูกมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้นะคะ ไปไหนกันแล้วก็ไปไหนกันแล้วก็ไม่รู้นะคะ ลูกสาว ลงไปหรือยังเอ่ย แสงไฟจ้าตามากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะมังกรตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่มากๆ เดี๋ยวศิริการจะถ่ายให้ดูนะ ว่าใหญ่แค่ไหนนะคะ นี่เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ นี่ค่ะ ดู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  ก็ทุกๆคนก็ทักทายกันเองนะคะ ทักทายกันเองเลยนะจ๊ะ เนาะ ดูค่ะ ดูความใหญ่ของเขานะคะเพื่อนๆ ดูความใหญ่ของเขา ดูความใหญ่ของเขา ดูดิ ท่วมหัวศิริการเลยนะคะ สูงท่วมหัวศิริการเลยนะคะ เนี่ย ศิริการก็สูง สูง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะคะ <laughs> สูง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ อันนี้ก็น่าจะประมาณ สองเมตร สองเมตรกว่าได้เนาะ แม่บ้านสวัสดีครับ จากคุณจรัญนะคะ ลูกสาวใช่คนที่เปลี่ยนแบต รถหกล้อใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ก็ไม่รู้ไปไหนแล้วนะตอนเนี้ย <laughs> ไม่รู้เขาไปไหนกันแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าทุกคนไปไหนกันแล้วนะคะ ศิริการก็มัวแต่ถ่าย แล้วก็คุยกับเพื่อนๆเนาะ ก็เลยทุกคนหายไปหมดแล้ว นี่ค่ะ ท้องฟ้ากำลังเริ่มจะมืดแล้ว ท้องฟ้าเริ่มจะมืดนะคะ ใช่ค่ะ น้องเอิงค่ะ น้องเอิงคนที่ถอดแบตเตอรี่ค่ะ ก็ศิริการเลิกงานห้าโมงนะมาก็แบบว่ามันมันมืดแล้วเนาะ มันมืดแล้วนะคะ ศิริการจะเดินลงแล้วนะคะ เดินลงแล้วเนาะ เดินลงแล้ว นี่ค่ะ ดู ดู ดูนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็นไหม องค์ใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้ศิริการเดินลงมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ เดินลงมาได้ครึ่งทางแล้วเนาะ ก็คือดูความสวยงามนะคะ ไม่ต้องดูหน้าคนนะคะ ดู ดูเจ้าแม่กวนอิมนะคะ สวัสดีค่ะคุณฟาง สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณฟางนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่แวะมานะคะ สวัสดีค่ะพี่อนันต์นะคะ จากคุณเป้จ้านะคะ แล้วก็ เป็นไงคะเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมคะสิการเดินลงมาถึงตรงนี้แล้วก็จะมองเห็น มองเห็นจะ ใหญ่มากๆนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เนาะ กลับกล้องก็ไม่ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะกลับกล้องไม่ได้นะ เวียนหัวไหมเวียนหัวไหมสวยสวยสวยใช่ไหมเพื่อนสวยใช่ไหมโอเคโอเคมานะมานะมาเที่ยวบ้านเรานะมาเที่ยวบ้านเรานะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ต้องถ่ายแบบนี้นะคะเนาะถึงจะมองเห็นสวยๆนะคะ เห็นไหม ทักทายกันเลยนะคะทักทายกันเองเลยนะจ๊ะ ทักทายกันเองเลยนะคะ เอ๊น้องเอิงไปไหนเนาะเอิง หายไปไหนเนี่ย ทักทายกันเองนะคะเพื่อนๆค่ะสิริการไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะต้องขออภัยด้วยนะคะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะ ก็ให้ดู ภาพบรรยากาศความสวยงามนะคะ เนาะสิริการก็จะเดินลงมาเรื่อยๆก็จะเจ้าแม่กวนอิมก็จะตัวเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะคะ ก็จะองค์เล็กเนาะตัวเล็กไม่ใช่ตัวเล็กสิต้องบอกว่าองค์เล็กนะคะ เห็นไหมเห็นไหมคะเห็นไหม เราว่าเราจะไม่ไลฟ์นะ เพราะจะมาที่ที่นี้ อะไรนะเรามาเห็นบรรยากาศแล้วเราอยากให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ดูความสวยงาม ก็สวยจริงๆสวยจริงๆนะคะ กำลังบันไดถึงขั้นสุดท้ายแล้วนะคะ มาถึงขั้นสุดท้ายแล้วนี่ค่ะ เห็นเลย สาธุนะคะสาธุขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จเนาะ เร็วนะคะเนาะ แล้วก็จะมี จะมีพระมีองค์พระด้วยเดี๋ยวนะแป๊บนึง นี่ค่ะ องค์พระนะคะองค์พระเขาปิดทองไว้พระอะไรเอ่ยใครรู้จักมั่งคุณเป้พระอะไรคะรู้จักการไม่รู้จักค่ะว่าคือ พระอะไรนะคะดูดู ก็มาตอนเย็นๆก็ดีเนาะคือแบบว่า เงียบเงียบดีนะเขาปิดทองเต็มองค์ค่ะ ปิดทองเต็มองค์พระเลยเนาะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือทางขึ้นนะคะ ก่อนตรงนี้ที่ตัวใหญ่ๆนะคะ เห็นไหม นะคะ พี่วชะสวัสดีค่ะพี่วชะขอบคุณมากๆค่ะพี่วชะที่แวะมานะคะสิริการไม่ได้ทักขออภัยด้วยนะคะแม่แอ๋วแม่แอ๋วขอบคุณค่ะแม่แอ๋วสวัสดีค่ะแม่แอ๋วนะคะ ก็บรรยากาศเย็นๆนะคะที่วัดห้วยปลากั้งเนาะ สวยสวยสวยค่ะสิริการก็ชอบเหมือนกันนะ ตอนนี้คือแบบ น่าจะมีปัญหาเรื่องเรื่อง เรื่องระบบนะคะ มองไม่เห็นเพื่อนๆเลยค่ะมองไม่เห็นเพื่อนๆที่ดูนะว่ามีกี่คนนะคะ หายไปเฉยเลยนะคะหายแวบไปเลยเอามาแล้วนะคะกลับมาแล้วกลับมาแล้วนะคะ เอาละค่ะตอนนี้ ไม่ทราบว่าน้องเอิงลงมาหรือยังนะคะ ไม่รู้ว่าน้องเอิงลงมาหรือยังเอิงอยู่ไหนเนี่ย ใครก็ได้เรียกเอิงให้หน่อยนะคะใครก็ได้เรียกน้องเอิงให้หน่อยนะคะ ใครก็ได้เรียกน้องเอิงให้หน่อยน้องเอิงอยู่ตรงไหนคะ นะคะ เพนเพนเพนเธอเรียกน้องเอิงให้เราหน่อย <laughs> น้องเอิงน้องเอิงอยู่ไหนน้องเอิงอยู่ไหนนะคะ เพื่อนๆค่ะตอนนี้สิริการก็แบบว่ายังไงอะ สวัสดีเคทอีซี่นะคะ เห็นไหมเพื่อนๆสวยไหมคะเนาะสวยนะ สวยนะ พี่ประชาก็ดูดูดูอยู่นะคะเนาะ วันนี้สิริการก็มาไม่นานนะเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวก็จะไปแล้วนะคะก็จะมาถ่ายให้ดูบรรดูให้ดูบรรยากาศความสวยงามนะคะ เพนสวัสดีจ้าจากยายไก่นะคะยายไก่สวัสดีค่ะยายไก่คะสวัสดีนะคะ เดี๋ยวการจะเดินไปตรงนู้นนะคะเดินไปตรงนู้นเนาะเดินไปที่ เขาเรียกอะไรตรงนี้เขาเรียกวิหารเหรอคะ สิริการก็เรียกไม่ถูกนะ เนี่ยกำลังจะเดินไปนะคะเพื่อนๆเอิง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 อยู่ไหนนะคะ ใครคุณโอแบนก็เรียกเอิงเอิงเอิงนะคะ พี่สายชนเรียกเอิงให้หน่อยพี่สายชนเอิงอยู่ไหนบอกให้เอิงลงมาได้แล้วนะคะคุณโอแบนเรียกเอิงให้หน่อยนะคะคุณโอแบนเพ่นเพ่นหน่อย คุณฟางก็ยิ้มยิ้มยิ้มนะคะเห็นไหมเพื่อนสวยไหม นะคะเขาก็คือประดับไฟไว้เนาะแต่ เพื่อนๆค่ะตอนนี้เงียบมากๆเลยนะคะสิริการเริ่มกลัวนะคะเริ่มกลัวแล้ว เพื่อนๆสิริการไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊ายบาย